นะครับ เรามาที่ร้านสองพี่น้องก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ยักษ์ยักษ์อร่อยไม่ต้องปรุงเลยจริงเหรอครับ จานใหญ่แค่ไหนกะละมังเลยมั้ง <laughs> วันนี้เราจะกินคนละ2-3จานได้ไหมลุงพลกี่จานครับ
ถ้วยครับ
ฮะ
ถ้วยครับ
ไม่ได้ผิดคอนเซ็ปต์ต้องกะละมังค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะครับ ประมาณ6 โมงเย็นพบกับทีมพี่อุ๊บวิริยะฮะลุงพลป้าแตนกับคอนเสิร์ตร่วมแจมกับจินตลาด้วยนะครับ มีอะไรครับคุณชาไทยพูดมาสิคะ ไม่พูดไม่จาเลย
ตื่นนอนนะ
ตื่นนอน วันนี้ได้ข่าวบอกป้าแตนจะเต้นให้สลบพังไปข้างหนึ่งเลย <laughs> ลุงพลก็เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มนี้เตรียมมา4เพลงนะครับวันนี้นะครับ4เพลง เกมแอนนาเบลกี่เพลง4เพลงเกมกี่เพลง
บ้าเหรอ
เอานี่ 3 เพลงป้าแตนกี่เพลง
สี่สิ
ป้าแตนยังไม่รู้เลยค่ะ
ครับ
เซอร์ไพรส์ตลอดแล้วป่ะ
ร้องด้วยอ่ะอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเต้นเต้นเต้น
อยากเป็นลุงพล
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพลอยากเป็นพี่อุ๊บอยากเป็นพี่อุ๊บเป็นหญิงรักสนุกไปหวานหวาน เดี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวกันให้อร่อยแล้วก็ถ่ายรูปขอลายเซ็นกันได้นะครับทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ เรายูทูบเบอร์ใช่ไหม ใช่ไหม ตายแล้วเหนื่อยมากเลย อ่ะข้างหลังด้วยข้างหลัง ฝากช่องพี่อุ๊บด้วยนะอุ๊บวิริยะ Channel นะ.